เรือที่อยู่ตรงนี้เป็นเรือของจริงนะ แต่เป็นเรือที่ล่มฮะนี่คือพิพิธภัณฑ์เรือ Vasa Museum นะครับ อยู่ในสต็อกโฮล์มเป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนมาเยอะที่สุดแห่งหนึ่งและตั้งแต่ปี 1628 นะครับ ในราชวงศ์ของวาซาเนี่ยเขาสร้างเรือเนี่ยใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ แล้วก็มีปืนใหญ่มีทุกอย่างพร้อมเลย แล้วก็ออกเรือไปแค่ประมาณไม่ถึง กิโลนิดๆเท่านั้นเอง ล่มต่อหน้าเลย แล้วก็จมอยู่ใต้ท้องทะเลเป็น 300 ปี สุดท้ายขุดออกมา ทั่วๆไปเนาะขุดออกมาก็อาจจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่น แต่ที่นี่เขาเอาความล้มเหลวของตัวเอง ซึ่ง ล้มเหลวยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มาโชว์ให้กับคนทั้งโลกให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูเพื่อให้เห็นว่า เขาเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดตรงนั้น เขาอยากที่จะเอาสิ่งนั้นมาไปพัฒนาเป็นอะไรต่อ และเนี่ยคือสอดคล้องกับความเป็นจิตวิทยาแห่งผู้ประกอบการของคนสวีเดนนะครับทำให้เขาเป็นประเทศที่มีผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์นที่เป็นซิลิคอนวัลเลย์ของยุโรปเนี่ยที่เยอะที่สุดก็อยู่ที่พวกเราเนาะเวลาเราเจอความล้มเหลวเราเห็นมันแล้วเราจะเก็บมันไว้ หรือว่าเราจะเรียกว่าเราอยากจะเรียนรู้จากมันผมว่าน่ามาดูครับเป็น Vasa moment ที่น่าสนใจมากเลย
และถ้าใครอยากเรียนรู้เบื้องหลังของสวีเดน ประเทศที่เปลี่ยนความผิดพลาดมาเป็นประเทศแห่งนวัตกรรม รอติดตาม EP เต็มๆได้ที่ YouTube The Secret Sauce ครับ